สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่งนะครับผานบุกเบิก ตราช้างนะครับ เอ่อ ดี พี สองสองสี่ เอฟ นะครับ Heavy Plus เป็นของรุ่น อ่า สี่สิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบ นี่ ผานก็บ่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาลงขายสำหรับผู้ใดที่ อ่า สนใจหรือว่าหาไว้ถ้าใช้งานนะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี่บ่ค่อยได้ใช้ครับ ก็เลยอยากปล่อยออกนะครับ รับประกันว่าผานนี่งามแน่นอน บ่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าทางบ้านเนี่ยใช้รถส่วนมากจะใช้แต่ผานพรวน อ่า ไถไร่นะครับ จะบ่ค่อยใช้ผานบุกเบิกไถกัน ส่วนมากมันเป็นไร่ดินทรายนะครับ อ่ะ เผื่อมีผู้ใดที่สนใจอยากเอาไว้ไปใช้งานนะครับ เออ โดยส่วนตัวนี่ผมบ่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ นี่คือผมล้างรถออก ล้างรถออกมื้อวานนี่ครับ ก็เลย อ่ะ มารีวิวลงให้เบิ่งเผื่อมีคนสนใจนะครับ ผานใบด้านหน้านี่เป็น เป็นใบยี่สิบสองนะครับ ด้านสองใบหลังนี่เป็นใบยี่สิบสี่นะครับ เอ่อ ของเพิ่นที่มาจากโรงงานมันจะเป็นรหัสจะเป็นสองสอง ซี เอฟ คือเป็นใบยี่สิบสอง อ่า สี่ สี่ขา แต่ว่าของผมมันมีแค่สามขานะครับ มีแค่สามขา โครงสี่ เพราะว่า อ่า ถ้าเป็นสี่ขามันบ่ค่อยรอดหญ้าปานใดครับ ก็เลยขายเหลือแค่สาม <coughs> เป็นใบยี่สิบสี่ครับ ไถนี่ โอ้ แบบลึกดีขนาดเลย ถ้าเป็นใบยี่สิบสองก็ไถบ่ค่อยลงปานใด มันอาจจะกินน้อยหรือเปล่า แต่ว่าพอมาใส่ยี่สิบสี่นี่ไถดีแรงครับ ไถลึก เป็นใบคมหน้าครับ นี่ ใบคมด้านหน้านี่จะสู้ดินแข็ง ไถลึกนะครับ น็อตมันคาย ผมซื้อน็อตไอ้ของยี่ห้อหนึ่งมาใส่ มันก็เลยบ่ มันมันเกลียวมันยาวครับ มันก็เลยแบบคันเราขันบ่แน่นดีดีมันก็อยากคายออก แต่ว่าเป็นเรื่องปกติ มันต้องไล่เข้าเรื่อยเรื่อยตลอดสำหรับผานบุกเบิกนะครับ พวกน็อตขันใบผานจั่งซี้ มันต้องไล่เข้าตลอด เพราะว่ามัน มันขยับได้ติงได้เนาะซุมนี้นะครับ เอ่อ น็อตนี่ยังครบทุกตัวนะครับ น็อตมาร์กก็อยู่ครบทุกตัวนี่ เห็นบ่ครับ ยังน็อตยังออกขาวขาวคือเก่า ก็มีเป็นสนิมแหน่เพราะว่าผมเอาไว้ในร่มเนาะ ในร่มแล้ว ในร่มไม้ร่มหยังจั่งซี้มันก็อาจจะถูกฝนแหน่ก็เป็นสนิมแหน่แต่ว่ามันก็ โครงก็บ่ได้เป็นแบบเป็นหลายนะครับ บ่มีแตก โครงบ่แตกนะครับบ่แตกบ่หัก คัดท้ายยังแบบหลายหลายเลยแน่นแน่นครับ แบบว่าใช้งานน้อย พวก สกี เอ้ย กันสึกนะครับ กันสึกนี่ก็ยังหลาย มันบ่ค่อยได้ใช้ พวกหัวอัดจาระบียังครบครับ ครบทุกตัว ใบคัดท้ายก็ยังหลายหลาย นะครับนี่ นี่ตัวเสียมเขี่ยดินก็ยังคือเก่า นี่ครับ โครงบ่แตกบ่หักเด้อ นะครับนี่ บ่มีหม้องใดแตก ถ้าผานถ้ามันใช้งานหนักหนักนี่แถวนี้จะแตก ของผมนี่บ่แตกบ่ได้ใช้งาน อ่า พวก สลงสลักนี่ยังแน่นครับ เบิ่งหูก็ได้ เอาให้เบิ่งหู หูนี่ถ้าใช้งานหนักหนักนี่แถวนี้มันจะกินเข้าไป นี่ของผมยังเต็มเต็มครับทั้งสองฝั่ง เห็นบ่ เนี่ยถ้าผานนี่ถ้าใช้งานมาโดนมันจะ อันนี้ครับมันจะ มันจะสึกนะครับ นี่พวกสส อ่า กันสึกก็ ยังหนาหนาครับ ถ้ามันใช้งานไปหลายหลายอีหลีมันจะคม มันจะ จะเกือบเบิดพู้นล่ะ เออ พวกฝาปิดดงปิดดุม ยังครบเบิดครับ นี่ ครบทุกตัวครับน็อตน็อตยึด สลักก็ยังครบ นี่ตัวนี้ก็บ่กินนะครับ บูช อ่า ตัวนี้ก็ยังเต็มเต็ม ผมแทบจะบ่ได้ใช้เลยปีหนึ่งไถบ่เกินห้าไร่ คือบางปีนี่แทบจะบ่ได้ใช้เลยก็มี นอกจาก อ่า ปีนี้ไปไถนาจักไร่ ไปไถนาสามไร่นี่ใช้หางตัวนี้แหล้วไปไถสามไร่ <laughs> นาแข็งแรงครับ ก็ได้ไถแค่นั้น แล้วก็มา อ่า คลิปก่อนที่ไปไถให้เบิ่งก็ ไร่ครึ่งนะครับ ไถ ไถให้ ก็นอกนั้นแทบจะบ่ได้ใช้เลย พวกนี้ยังดีดีเบิดครับนี่ ไผได้ไปนี่รับประกันว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าผานใช้งานหนักน่ะบ่ พวกอันนี้มันจะกินเบิดล่ะครับ พวกสกงสกีที่ผมให้เบิ่งนะครับ โครงบ่มีแตก น็อตเนิตยังเป็นทุกตัวเบิด สวยสวยครับ สวยสวย ใบหลังก็ได้เป็นใบยี่สิบสี่ไปเลย ใบคัดท้ายก็ยังเต็มเป็นใบซาวสอง ใบหน้าซาวสองใบคู่ตัวเพิ่น บางคนก็ว่าผานตัวนี้มัน เป็นโครงยี่สิบสองเดะ แม่นครับ ยี่สิบสอง แต่ว่าเขาเฮ็ดขามาเพื่อ ยี่สิบสี่อยู่แล้วนะครับ ใส่ได้ ตะปานก็ยังเหลืออีกพู้นสองนิ้ว สองนิ้วสอดได้ แต่ว่าคันมันเราใส่ใบผานใหญ่หลายไปไปใส่ยี่สิบหกนี่ มันก็จะแพ้ลูกปืนนะครับ มันใหญ่เกิน <laughs> เพราะว่าบัวผานเพิ่นจะเป็นลูกปืนเบอร์ขนาดกลาง บ่แม่นขนาดใหญ่นะครับ ถ้าขนาดใหญ่อะใส่ไปเลยครับยี่สิบหก แน่นๆ พวกบ่มีลูกปืนแตกแน่นอนครับ ทุกตัวรับประกันนะครับ อ่ะ เว้าในเรื่องของราคาก็แล้วกัน ราคานี่ อ่า สำหรับผมเปิดราคาไว้นะครับ ผมจะเปิดราคาให้อยู่ เอ่อ เอาไปสองหมื่นแปดนะครับ สองหมื่นแปดพันนะครับ ถ้าบ่ไกล อ่า บ่ไกลราคานี้ผมส่งให้ ประมาณร้อยบ่เกินร้อยห้าสิบโล เอาผมส่งให้ราคานี้นะครับ เอาไปใส่ห้าสอง ใส่ห้าศูนย์ ใส่สี่เจ็ด สี่ห้าได้ครับ ไปใส่ยันมาก็ได้ ยันมาห้าหนึ่งนะครับ ห้า ห้าเจ็ดบ่ตัวหนึ่ง พวกยันมาใส่ได้ครับ เป็นไม้ยี่สิบสี่แนวนี่โอ้ยสบายใส่ลงไป ลูกปงลูกปืนดี คัดท้ายแน่นๆ ราคานี่บ่ ถ้ามองกับ เอ่อ คุณภาพน็อตเนิตทุกตัวนี่คือไปซื้อใหม่ก็มี มีอยู่ดอกครับหว่างสี่หมื่นกว่ากว่า เผลอเผลออาจจะ จะกลายพู้นล่ะ เพราะว่าตอนนี้ขนาดแบบพวกเวทพวกหยังจั่งซี้ ของคูโบต้ามันก็ขึ้นจากแต่ก่อนผมซื้อนั่นสองพันหกคู่หนึ่ง ตอนนี้ไปสามพันสองแล้ว เวทรถใหญ่นี่คู่ละห้าพันไปเจ็ดพันเอ็ด ผานก็เช่นกันครับ ผานนี่ดีขึ้นมา โอ้ แพง ผมว่ามีสี่หมื่นกว่า ซื้อเผลอเผลออาจจะกลายซ้ำบ่จักนะครับ อ่ะ เป็นของผมเองมากับรถ มันก็บ่ค่อยได้ใช้คือว่ามันก็ยังใหม่นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ พวกอันนี้แหละครับ คือให้ไปเลยใบยี่สิบสี่พวกนี้ นี่ในราคานี่ มันบ่ค่อยได้ใช้ ถ้า ถ้าใช้หนักหนักนี่น็อตตัวนี้บ่เหลือแล้วนี่ กินไปเบิดแล้วนี่ แทบจะบ่ได้ใช้ สีก็อาจมีถลงถลอกแหน่ เพราะว่าเวลาเราล้างเครื่องอัดฉีด เรายิงแรงมันอาจจะหลุดแหน่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติดอกตัวนั้น มันบ่ใช่ปัญหาเบิ่งครับ ใบพานนี่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ใหม่เดะ ผมเปลี่ยนปีกาย เปลี่ยนออก เปลี่ยนแล้วแล้วก็บ่ได้ใช้คือเก่า เปลี่ยนออกซื่อซื่อนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนนี่ ผมลองไถใบซาวสองนั่นล่ะมันละเป็นแบบไถแบบ มันเป็น มันเป็นคือจั่งมันไถบ่ลงเพราะว่าใบมันน้อยนะครับ มันเป็นแบบ ลงส่ำหนึ่งคือจั่งมันสุดก่อนจั่งซี้นะครับ ผมก็เลยไปซื้อใบยี่สิบสี่มาลองใส่เบิ่ง ก็ผลปรากฏว่าไถดีคักนะครับ ใบยี่สิบสี่ บัดนี้เราปรับตั้งระยะมันได้พอดีเนาะ บ่มีห้ามแล้วก็บ่เป็นคูนะครับ กินไปเกือบพู้นเกือบเบิดล้อประมาณ ประมาณกินไปประมาณนี้ล่ะ ประมาณส่ำนี้ ใบหน้าอยู่กลางดอกยางฝั่งนั้นนะครับ ซึ่งระยะมันก็ มันก็แคบเข้าไปกว่าผานสี่อยู่แค่บ่ถึงฝ่ามือหนึ่งครับ เบารถกว่ากัน แล้วก็ไถได้ลึกกว่ากันนะครับ เอาประมาณนี้เนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกห้า นะครับ สามสี่หก แปดเก้าห้าศูนย์ นะครับ ศูนย์หกห้า สามสี่หก แปดเก้าห้าศูนย์ นะครับ หรือว่าไผอยากมาเอาเองก็ต่อรองได้นิดหน่อยครับ ผมต่อผมให้ได้นิดหน่อยนะครับ ผู้ใดหาไว้ใช้นะครับ บ่มีผิดหวังแน่นอน ได้ส่ำได้ผานใหม่พู้นล่ะ ก็เอาลองขายเบิ่งเผื่อผู้ใดอยากได้ครับ เพราะว่าเก็บไว้ก็บ่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าถ้าขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ก็สิเก็บไว้ เพราะว่าจั่งใดก็ผานเจ้าของใช้งานเองเนาะ ถ้าเราไปซื้อนำพ่อคงพ่อค้านี่เราก็ เราบ่จักว่าผานมันเป็นแบบใดเนาะ เว้าตรงตรงกันเลย เพราะว่าถ้าผานเจ้าของใช้งานเองมันก็กล้ากล้าเว้ากล้ารับประกันได้ครับ สวยสวยครับ แต่ว่าสำหรับของพ่อค้าถ้าตัวใดมันงาม มันก็มีครับ อืม เพราะว่าผมอยู่กับวงการซื้อขายผานนี่มาคัก ถูกเขาย้อมแมวมาก็มี ลางตัวนี่เชื่อมพอก ไอ้เชื่อมไอ้ไอ้ฮอดน็อตไอ้อิหยังเกาะขันข้างในนั้นไว้ ยามสิเอาออกบัดนี้ ออกก็บ่ได้ แนวมันปิดอยู่ข้างในเนาะ เราก็บ่จักนะครับ โอ้ ผมนี่โดนมาเยอะครับ กับวงการซื้อผานนี่นะครับ เจอย้อมก็มี เจอตัวมันงามแบบงามงามเลยก็มี ตัวแบบเฮ็ดอันนี้ไว้ก็มี <laughs> ลางตัวนี่เอามาเอามาซ่อมนี่ เอามาซ่อม ส่ำซื้อผานได้อีกตัวหนึ่งอะครับ อืม สำหรับผานเนาะ ตัวนี้ผมรับประกันคือของผมเองนะครับ งามก็ว่างามครับ บ่มีผิดหวังผู้ใดเอาไปใช้นะครับ อ่ะ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ เผื่ออยากได้ไปไว้ใช้งานนะครับ ผมก็จะมีผานพวนของคันนี้นำตัวหนึ่งผมก็อยากปล่อยออกอยู่ มันเป็นผานหกนะครับ เป็นผานหก อ่า ผานหกยี่สิบสี่นะครับ ผานหกยี่สิบสี่ กับตัวนั้น ตัวนั้นผมซื้อมาเพิ่งได้แค่สองปี เอ้ยสองฤดูกาล สองฤดูกาลตัวนั้นใหม่ ใหม่แรง ตัวนั้น เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งเผื่อผู้ใดสนใจ บ่แน่ผมอาจจะเพราะว่าที่ผมขายออกผมอาจจะเอาคันนี้ไปติดเป็นรถตัก รถติดบุ้งกี๋นะครับ ติดบุ้งกี๋ เพราะว่า ยามไถยามหยังก็เอาอีกคันหนึ่งไถจั่งซี้นะ เพราะว่าไร่เฮ็ดน้อยลงบ่ได้หลายคือซุปี อ่า ยกมูกยกมันจั่งซี้มันก็ส่วนมากสิใช้แต่คันนี้อาจจะไปติดบุ้งกี๋ นะครับ ไว้ท่ายกมัน นะครับ แต่ว่าถ้าขายได้ก็บ่เป็นหยัง ถ้าขายบ่ได้ก็ บ่เป็นหยังครับ อ่ะผู้ใดสนใจ สอบถามเข้ามาได้ครับ ของอยู่จังหวัดอุบลนะครับ ถามว่าส่งทุกจังหวัดบ่ในเขตภาคอีสานนี่ผมส่งได้แทบทุกจังหวัด แต่ว่าก็ อาจจะมีค่าเดินทางเล็กน้อยเนาะครับเนาะ ช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันกัน บางคนถามว่าในพวกเขตบึงกาฬเขตอุดรจั่งซี้ส่งบ่ผมส่งเบิดครับ แต่ว่า ก็ช่วยค่าน้ำมัน ผมเอาแต่ค่าน้ำมันนั่นล่ะเล็กเล็กน้อยน้อย ส่วนราคาเราก็มาพูดคุยกันสิเหลือเท่าใดส่งจั่งใดจั่งซี้นะครับ โทรมาสอบถามก่อนนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ